มาแล้วเรือหงส์จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เรียหงค่ะ
อ๋อก็มาเสิร์ฟพร้อมกันหมดเลย
เรือแบบ
เนี่ย
จะได้จานแบบนี้แหละจะได้ถ้วยแบบนี้แหละ
ซื้อยั่วที่ทยา
พูดน่ะไปซื้อไก่กระดอก
โอ้ ลูกสาวอยู่พุ่น
ทุกคนดูก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย หาได้นี่
ฮะ
อ้อยเราหาจานถ้วยแบบนี้นะเนี่ยชามแบบนี้
จ้ะ ลูกสาวอยู่อยุธยาเขาซื้อมาให้
อืม อยากได้แบบนี้นะ
อืม
แมน
หาประสานหางบ่ได้ยักเทียอยากได้แบบเนี้ยแต่อยากได้สีแบบอันกาแฟน่ะ
อะไรสีกาแฟ
อยากได้สีอยากได้สีกาแฟ
มียำด้วยแม่สั่งยำมาอีกอ่ะ แต่ก็สั่งเห็น
เอากระซังมากินนี่แหละว่ากินกระซังติ๊ หรือว่าอยากกินเนาะ ไม่ได้กิน
อืมอร่อยยำอ่ะ
แม่มักบุญศิลป์ไม่จะไปกินบุญศิลป์ของแม่เด้อไปกินแนวอื่นโหลด ไม่ชอบวุ้นเส้นอ่ะ
เขากินไม่ได้เหรอ
เก่งไปกินเออกินเครื่องกินเครื่องมันเลยเก่ง
อ๋อให้แม่กินเส้น
เออ
เออเลิศเลิศ
ไม่ชอบเส้น <laughs> ปรารถนาอยู่แล้วมันบ้า
ยำรวมยำรวม
อืม ดีนะเก่งก็ยังไม่ได้กินข้าวมา
พอดีละเก่ง
อืม
ปรุงซะก่อน มันบ่แลบสุกเลยนี่ บ่รัวนู
ใส่นิดเดียวพอ เพราะว่าต้องงดน้ำตาล
บ่งดค่ะ ว่าแต่มันแซ่บกินแต่พืชค่ะ น้ำส้ม แม่ว่าแต่มัน
อย่าใส่น้ำปลาเป็นโรคไตอ่ะ
โอ้ยมันก็ไม่จางมันก็ต้องใส่แล้วเนาะ เอาหลักผูกไหม
อืม
วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านจ้า
ยกถ้วยกินแบบนี้ได้ไหม
อย่าหมุนเส้นนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวก็เส้นนี่ก็เส้น อืม
แม่อยากได้ชามแบบเนี้ย แต่มันหาประเด็นจริง
ก็ถาม เอฟ ซี เผื่อ เอฟ ซี ทางอยุธยาหรือทางไหนเขามีขายแบบถูกๆให้เขาแบบติดต่อเรามาเราจะได้สั่งซื้อไง
ไม่ชอบเนี่ยเก่งไม่ชอบถ้วยแบบเรือๆอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม ตาไก่
อืม ให้เป็นเป็นรูปร่างแบบนี้แต่ว่าไม่ชอบสีกาแฟ
อ๋อ
ไม่ชอบสีสีเขาเป็นเนี่ย
สีสีน้ำตาลเหรอ
เออสีน้ำตาลนะ
มีมันต้องมี
มันก็ต้องมีแหละแต่ว่าเขาคนหาบ่ได้ไม่เก่ง
อืม ที่ไหนมีจำหน่ายก็ติดต่อมาเอาแบบราคา ถูกนะครับ ยำรวม เมื่อวานเข้ามาเยอะไหมมาหลายคนนะ ทีมงานเขาน่ะ
เจ็ดคนเนี่ย
ก็มาหลายเถอะ
หลาย
ทีมงานเขาหรือทีมงานเราด้วยเนี่ยทีมงานเขาน่ะ
อืม
ก็มาหลาย
มาหลายตัว มาเยอะ ทีมงานของเราก็เยอะ
อืม
มาเลยคนเต็มบ้านเลยเมื่อวาน ไม่ชอบกินวุ้นเส้น
ชอบ ชอบบรรยากาศ ช่วงหน้าหนาว
มักหน้าหนาวก็จมมันมันหนาวคือเก่า มักหน้าหนาวต้องรับได้ มันหนาวมาก แก่เสียใจมันเลย
อืม
เพราะว่าชอบนะเก่ง คำว่าชอบนี่ต้องรับมันได้ไม่ต้องบ่น
แล้วแม่ชอบอะไรหน้าร้อน
เมน
ไม่ชอบมันเหงื่อออก อืม อ๋อแสดงว่าเขามีพวกกับกงกับข้าวด้วยใช่ไหม
อืม
ที่แม่สั่งเขานะ
อืม
อ๋อ
มีทุกอย่าง
อิ่มแล้ว ก็ทำหน้ากินนะ บ่มีแขวเต้
เอาข้างหน้ายำ แม่บ่แม่บ่มากินลูกชิ้น
เห็น ทำไมอ่ะ
มันก็บ่มักเนาะ
อืมอืม เห็นละ